สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วายพามาชมสวนพริกนะคะ ที่กำลังปลูกใหม่นะคะ ตอนนี้พริกทุกต้นกำลังเจริญเติบโตเต็มที่แล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ไงคะ นี่นะคะ พริกนะคะพริก มองไกลๆก็จะเป็นพริกนะครับ พริกไม่หวานนะคะ ตรงนั้นอาจจะเป็นคนละรุ่นเนาะ เดี๋ยววายพาเดินชมนะคะ ก็จะบริเวณนี้เนาะ เดี๋ยววายพาเดินไปข้างหน้าก่อนจะค่อยกลับมาข้างหลังนะคะ อ๋อ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นหลังนะคะ ที่เขาปลูกเนาะ นี่เขาจะปลูก นี่นะคะ ก็จะได้ผลผลิตดีทุกๆปีนะคะ ก็จะมีการปลูกอุ๊ยอุ๊ย เละนะคะ ถนนเละมากเลย บายบายฝนหยุดเลยก็เลยลง ออกมา ที่ที่ควรจะไปเนาะ นี่นะคะ โอ้รุ่นก่อนหน้านี้นะคะ รุ่นก่อนหน้านี้ก็จะสวยนะคะ ไม่รู้จะมีหมาไหม แล้วรอบเข้ามาในสวนเขาเนี่ย ก็เป็นสวนที่คนรู้จักกันนะคะ แต่ไว้ไม่ค่อยได้ลงไม่เคยลงมานะคะ ก็เลยวันนี้ก็เห็นเงียบๆก็เดินผ่านก็เลย โอ้กากากา เห็นไหมคะ โอ้ท้องฟ้าวันนี้สวยมากเลยเนาะ หลังจากที่ฝนได้ตกลง หยุดลง มาก็มีโอกาสได้ออกมา แต่ครั้งนี้เดินเอานะคะ ไม่ได้ขี่จักรยานเนาะ เพราะว่าถนนเละนะคะ ก็จะมาหา เดินก็ระยะห่างไกลอยู่นะ เดินมา ก็อยากได้ภาพสวยๆมาฝากเนาะ นี่นะคะ ในเขตที่ชนบทของเราก็จะอยู่ ตามวิถี บ้านๆนะคะ ก็จะมีการปลูกผักปลูกหญ้าอะไรประมาณนี้แหละ เลี้ยงวัวควาย ทำไร่ไถนานะคะ ไว้ก็อาจจะพูดไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่เนาะ ก็อย่างว่านั่นแหละสไตล์บ้านๆเนาะ กับสวสูงวัยคนหนึ่ง อุ้ยฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะคะเพื่อนๆ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะคะ ถ้ามีการเกิด ดับไปก็กราบขออภัยนะคะ ฝนลงเม็ดแล้วนะคะ ก็ให้ดูสวนพริกนะคะ ให้อิ่มตาอิ่มใจนะคะ อีกสักหน่อยก็คงจะแดงไปหมดเลยทั้งสวนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวฝนลงเม็ดละ เดี๋ยว เราไปถอยเข้าร่มแล้วนะ คะ เดี๋ยวมองข้างนี้ก่อนว่ามีจริงๆนะคะ นี่คนละรุ่นนะคะ พริกคนละรุ่นนะคะ เฮ้ยฝนลง เดี๋ยววายเข้าร่ม นะคะ วายเข้าร่ม อะไรอะนะคะ จบแค่นี้ก่อนนะคะ ฝนแรงมากแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋า บ๊ายบายขอจบลงแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ